อาตมาภาพพระครูโพธิวีรคุณวัดโพธิการามตำบลโพนสูงอำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ดตรงนี้ก็จะเป็นวัดอีกวัดหนึ่งในภาคอีสานแล้วก็จัดเป็นศูนย์การเรียน ให้เป็นศูนย์กลางในชุมชน ในกิจกรรมที่ทำและก็สิ่งที่ทางวัดได้จัดขึ้นให้เป็นส่วนส่วนของการเรียนรู้ก็คือ อ่าให้วัดเป็นศูนย์กลางในที่นี้ก็คือให้มีกิจกรรม ในชุมชนขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของศาสนาเรื่องของวัฒนธรรม นั้นสิ่งต่างๆที่เราทำเนี่ยทำอย่างไรให้ให้คนในชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมกับวัด ในการพัฒนาโดยใช้พื้นฐานของธรรมะก็คือในทางพุทธศาสนาเรื่องของศีลธรรมเรื่องของจริยธรรมเรื่องอะไรต่างๆนี้เป็นตัวหลักเสร็จแล้วก็ <coughs> ใช้กิจกรรมในชุมชนมาขับเคลื่อนเรียกว่าเป็นฮีตสิบสองคลองสิบสี่หรือประเพณีสิบสองเดือนของภาคอีสานด้วย <coughs> และก็เรื่องของ อ่าการจัดสถานที่ต่างๆ <coughs> ตามสภาพจริงที่มีอยู่เช่น วัดมีสถานที่อะไรบ้างที่สามารถทำเป็นศูนย์เรียนรู้และก็ให้คนได้เข้ามา มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของวัดเองเริ่มตั้งแต่ใช้ศาลาธรรมสังเวชก็คือใช้ศาลาพักศพทำเป็นศูนย์การเรียน ของกศน.ด้วยของหน่วยงานต่างๆด้วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากนั้นมาก็ยกระดับเป็นศูนย์การเรียนชุมชนเฉลิมพระเกียรติเฉลิมฉลอง เจ็ดสิบสอง พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบสอง เรื่อยมาจนถึง การจัดกิจกรรมเรื่องศูนย์การเรียนให้คนได้เข้ามาเรียนพิมพ์ดีดเรียนคอมพิวเตอร์เรียนตัดเย็บเสื้อผ้าส่งเสริมอาชีพชุมชนโดยใช้วัดเป็นศูนย์กลางและก็ให้คนได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนอกจากการมาทำบุญ <coughs> ทำบุญตักบาตรทุกเช้าแล้วก็ร่วมกิจกรรมชุมชนอยู่แล้วอันนั้นเป็นการเสริมความรู้แล้วก็มีหนังสือไว้ให้เขาอ่านตาม ซุ้มต่างๆเรียกว่ากระตาความรู้ก็คือเอาหนังสือใส่ไว้แล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ให้คนได้เข้ามาอ่านในช่วงที่รอรับพรอะไรต่างๆจากนั้นมา <coughs> เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ทำเป็นศูนย์ อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ในวัดโพธิการามมีเด็กนักเรียนเข้ามามีครูเข้ามาก็ถือว่าเป็นส่วนได้ช่วยสังคมช่วยชุมชนช่วยชาวบ้าน ให้การศึกษาให้กับลูกหลานในการพัฒนาในด้านร่างกายทางด้านจิตใจทางด้านสังคมให้เขาจากนั้นมาก็มีสถาบันการเงินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ให้ชาวบ้านได้มากู้มาถอนมาฝากมาออมเงินในส่วนที่สามารถในการทำการช่วยเหลือสงเคราะห์กันได้ในชุมชนเมื่อคราวขาดเงินบ้างคราวเดือดร้อนบ้างแล้วก็ในการประหยัดอดออมทั้งเรื่องการปลูกฝังวินัยของเด็กของคนในชุมชนด้วยในการใช้จ่ายต่างๆจากนั้นมาก็มีร้านค้าชุมชนเรียกว่าร้านเสาเซ็น ก็เข้ากับทฤษฎีว่า <coughs> คุณธรรมนำความรู้สู่เศรษฐกิจพอเพียง ก็คือให้ชาวบ้านได้เป็นสหกรณ์ร้านค้าชุมชนในการขายสินค้าชุมชนบ้าง สินค้าที่ใช้ทั่วไปบ้าง ในชุมชนที่มีความต้องการ จากนั้นก็มีการปันผลมีการรวมหุ้นกัน อันนี้ก็ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการที่จะเป็นเจ้าของและก็ได้ใช้สิ่งที่เรา จำเป็นต้องใช้ <coughs> ในส่วนของ การพัฒนาต่อเนื่องไปก็คือเป็นกระบอกเสียงหรือเป็นหน้าต่างของชุมชนโดยการ จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชน เฉลิมพระเกียรติวัดโพธิการามโดยความร่วมมือของกระทรวง ไอ ซี ที เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็มีการเปิดศูนย์ ไอ ซี ที ก็มีการอบรมเรื่องคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตเบื้องต้นเบื้องสูงก็ขั้นสูงก็จะมีวิทยากรจากทางกระทรวงบ้างจากหน่วยงานต่างๆมาช่วยกัน อันนี้ก็เป็นการพัฒนาในเรื่องของศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชน และก็ มีการเปิดเป็นศูนย์การเรียน ของมหาลัยชีวิตด้วย อันนี้ก็ต่อยอดจากกศน.ศูนย์กศน.ด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องของสุขภาพก็จะเป็นเรื่องของศูนย์สาธารณสุขมาตรฐานชุมชนที่จัดไว้ที่วัดก็มีอสมมาอยู่ประจำวันละสองคน แล้วก็มีการรับยาเบาหวานความดันทุกเดือนละครั้งของพี่น้องชาวบ้านทั้งสามหมู่บ้านบ้านโพน้อยโพศรีสว่างและก็ท่าม่วง แล้วก็เป็นสถานที่เวลามี ความเดือดร้อนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมีเวชภัณฑ์มีอะไรไว้ให้พี่น้องได้มาใช้บริการ มีตู้อบสมุนไพรมีการนวดมีอะไรต่างๆก็แนะนำกันไป อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่วัดได้มีส่วนร่วม นอกจากนั้นก็ <coughs> เป็นศูนย์เรียนรู้เป็นสถานที่ในการอบรม สถานที่ในการประชุมสัมมนาในระดับย่อยๆ อาจจะใช้สถานที่บรรจุคนได้ไม่ถึงไม่ถึงพัน ก็จะอยู่ประมาณสัก สี่ร้อย ห้าร้อย ก็ทำกันง่ายๆ ก็สามารถให้คนได้มาร่วมในกิจกรรม นอกนั้นก็พัฒนามาเรื่อย เป็นกศน.ตำบลบ้าง เป็นศูนย์ เตือนภัยพิบัติทางธรรมชาติบ้าง เป็นหอกระจายข่าวให้ความรู้กับชุมชน มีประชาสัมพันธ์บอกกล่าวบ้าง และก็ล่าสุดก็มีศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช เป็นการ จัดทำขึ้นเพื่อให้ชุมชนได้รู้ถึงพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ แล้วก็พระอัจฉริยภาพหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาที่ร้อยเอ็ดสามครั้ง สมเด็จพระนางเจ้าเสด็จมาที่ปทุมรัฐ หรือประวัติของพระที่อยู่ในชุมชนที่ท่านสร้างอำเภอมาทำเกี่ยวกับแหล่งน้ำให้กับชุมชนได้ใช้ ทำการพัฒนาต่างๆให้เป็นรูปแบบ นี่คือรูปแบบของวัดโพธิการามที่ทำวัดให้เป็นศูนย์กลาง ภายใต้ปณิธานที่วัดได้ทำก็คือบริการด้วยใจทำงานด้วยศรัทธา ก็ท่านใดมีความต้องการอยากแวะมาก็สามารถมาได้หรือดูได้ใน ทาง เฟซบุ๊ก ชาตรีภูมินาคหรืออาจจะเข้ามา ในเว็บของวัดโพธิการาม ดอท คอม ก็สามารถที่จะเห็นกิจกรรมต่างๆได้ ขอเจริญพร